สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ค่ะ ซึ่งรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นะคะ จะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงของบริษัทจดทะเบียน ตลอดจนความเคลื่อนไหวของภาวะตลาดหุ้นในรอบสัปดาห์ ตัวเลขเศรษฐกิจ คอมเมนต์เศรษฐกิจที่น่าสนใจทั้งในและต่างประเทศค่ะ ข่าวไหนที่เป็นประเด็นเด็ดเป็นประเด็นร้อนนะคะ เราจะนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเป็นประจำในทุกๆวันศุกร์นะคะ วันนี้เราพบกันในวันศุกร์สิ้นเดือนพอดิบพอดีค่ะ วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ กับดิฉันอนุภาสิริรวงมารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นะคะ ได้ผ่านทางช่องทาง YouTube Channel ช่องหุ้น Insight ค่ะ และรับชมได้ทางช่องทาง Facebook หุ้น Insight ด้วยเช่นกันค่ะ เริ่มอัปเดตกันเลยนะคะ กับภาพรวมของตลาดหุ้นสัปดาห์นี้ค่ะ Set Index นั้นยังปรับตัวลดลงนะคะ แบบซึมลงต่อค่ะ โดยไร้ปัจจัยใหม่ๆมาสนับสนุนค่ะ ขณะที่มูลค่าการซื้อขายนะคะ สัปดาห์นี้ก็ถือว่าเบาบางค่ะ เนื่องจากตลาดหุ้นในภูมิภาคหลายตลาดนะคะ ปิดทำการในวันตรุษจีนนั่นเองค่ะ รวมทั้งนะคะ ในช่วงต้นสัปดาห์นะคะ ก็มีแรงกดดันนะคะ มาจากปัจจัยภายนอกค่ะ ในเรื่องของความกังวลต่อประเด็น DeepSeek นะคะ Generative เอ ไอ ของจีนต้นที่มีต้นทุนในการพัฒนาต่ำกว่าฝั่งสหรัฐค่ะ ซึ่งเข้ามาถือว่าเขย่าตลาดทั่วโลกเลยนะคะ ซึ่งเรื่องของ DeepSeek ค่ะ ก็กดดันหุ้นในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Delta หรือว่า ซี ซี อี ที นะคะ ให้ปรับตัวลดลงนั่นเองนะคะ รวมทั้งกดดันในเรื่องของหุ้นกลุ่มเทคสหรัฐก็ร่วงลงเช่นกันค่ะ ส่วนหุ้นที่มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวนะคะ ก็ยังยืนได้นะคะ อย่างเช่นกลุ่มแบงค์ค่ะ ก็ถือว่ายืนในแดนบวกได้นะคะ โดยเฉพาะ ที ที บี ค่ะ ที่มีการประกาศโครงการซื้อหุ้นคืนนะคะ ในงบประมาณไม่เกิน สองจุดหนึ่ง หมื่นล้านบาท เป็นระยะเวลา สาม ปี ตั้งแต่ปี หกแปด ถึงปี เจ็ดสิบ ค่ะ โดยการซื้อคืนครั้งแรกในปี หกแปด นะคะ และจะใช้งบประมาณไม่เกิน เจ็ดพัน ล้านบาท ซื้อคืนไม่เกิน สามจุดห้า ล้านหุ้น ไม่เกิน สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นที่ชำระแล้วค่ะ ในช่วง สาม กุมภาพันธ์ ถึง หนึ่ง สิงหาคม หกแปด ค่ะ ซึ่ง ที ที บี นะคะ ก็ถือเป็นธนาคารพาณิชย์แห่งที่สองนะคะ ที่ได้ประกาศโครงการซื้อหุ้นคืนนะคะ หลังจากที่ เค เค พี นะคะ ก็ได้มีการประกาศไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญในสัปดาห์นี้นะคะ แน่นอนตลาดหรือว่านักลงทุนรอจับตาเรื่องการประชุมเฟดนัดแรกของปีนะคะ โดยผลประชุมเฟดหรือว่าคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินหรือว่า เอฟ โอ เอ็ม ซี ของเฟดมีมติเป็นเอกฉันท์ค่ะ ให้คงอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นที่ระดับ สี่ จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในการประชุมนะคะเมื่อ วันพฤหัสบดีที่ผ่านมาค่ะซึ่งก็เป็นไปตามที่ตลาดคาดการไว้ค่ะส่วนตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆนะคะที่น่าสนใจนะคะของฝั่งในประเทศของเรานะคะก็มีสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอทค่ะได้มีการสรุปยอดผลิตรถยนต์ในปีหกเจ็ดนะคะ ได้ หนึ่งจุดสี่หก ล้านคันค่ะลดลงถึง สิบเก้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนโดยเปิดเผยว่ายอดขายนะคะอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันสิบหก คัน ลดลง ยี่สิบจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ และในปีหกแปดนะคะก็ตั้งเป้าใหม่นะคะจะมียอดผลิตรวม หนึ่งจุดห้า ล้านคันเติบโต สองจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนค่ะ มาอัปเดตฝั่งบริษัทจดทะเบียนกันบ้างนะคะสัปดาห์นี้บริษัทจดทะเบียนขนาดใหญ่หลายแห่งนะคะไซส์ใหญ่ๆก็เริ่มทยอยประกาศงบค่ะนำโดยปูนซีเมนต์ไทยหรือว่า เอส ซี ซี นะคะกำไรปีหกเจ็ดอยู่ที่ หกพันสามร้อยสี่สิบสอง ล้านบาทค่ะลดลง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนนายธรรมศักดิ์เศรษฐอุดมค่ะกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนหรือ เอส ซี ซี ก็ได้เปิดเผยนะคะว่าปีสองห้าหกเจ็ดบริษัทมีรายได้จากการขายอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาทเพิ่มขึ้นร้อยละสองจากปีก่อนค่ะจากปริมาณขายที่เพิ่มขึ้นของ เอส ซี จี Chemical หรือ เอส ซี จี ซี ค่ะ และมีกำไรสำหรับปีหกเจ็ดนะคะเท่ากับ หกพันสามร้อยสี่สิบสอง ล้านบาทลดลงร้อยละเจ็ดสิบหกจากปีก่อนค่ะ เนื่องจากมีการปรับมูลค่ายุติธรรมของเงินลงทุนในปีสองห้าหกหก และ เอส ซี จี Chemical หรือว่า เอส ซี จี ซี มีผลการดำเนินงานลดลงจากการรับรู้ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นของโรงงานปิโตรเคมีที่เวียดนามค่ะประกอบกับส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมลดลงค่ะอย่างไรก็ตามนะคะบริษัทก็ได้มีการประกาศจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลสำหรับครึ่งปีแรกในอัตราหุ้นละ สองจุดห้าศูนย์ บาท เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม หกเจ็ด ค่ะและจะจ่ายปันผลงวดสุดท้ายในอัตราหุ้นละ สองจุดห้าศูนย์ บาทกำหนดจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นเฉพาะผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินปันผลตามข้อบังคับของบริษัทตามที่ปรากฏในรายชื่อณวันกำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้นที่มีสิทธิ์รับเงินปันผลในวันที่ สาม เมษายน หกแปด ซึ่งจะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี นะคะหรือวันที่ไม่มีสิทธิ์รับเงินปันผลในวันที่ สอง เมษายน หกแปด โดยกำหนดจ่ายปันผลในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน หกแปด และให้รับเงินปันผลภายใน สิบ ปีค่ะ จากปูนใหญ่นะคะเราไปต่อกันที่ เอส ซี จี Decker กันบ้างค่ะ เอส ซี จี ดี นั่นเองนะคะเปิดเผยว่าปี หกเจ็ด กำไรเติบโต หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนรายได้จากการขายนะคะทำได้ สองหมื่นห้าพัน ห้าร้อยหกสิบสอง ล้านบาท ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนตามสถานการณ์ตลาดค่ะ บริษัท เอส ซี จี Decor จำกัดมหาชนหรือว่า เอส ซี จี ดี ค่ะ ก็เปิดเผยนะคะว่าสำหรับปี หกเจ็ด บริษัทมีกำไรในส่วนของผู้ถือหุ้น บริษัทอยู่ที่ แปดร้อยสิบ ล้านบาท และมี อี บิดา สามพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านบาทค่ะ เพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด และร้อยละ สี่ ตามลำดับเมื่อเทียบกับปีก่อน ในขณะที่รายได้จากการขายปรับตัวลดลงตามสถานการณ์ตลาดมาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบสาม ล้านบาท ลดลงร้อยละ สิบ จากปีก่อน และมีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว จากการปรับโครงสร้างธุรกิจและค่าเสียหายจากน้ำท่วมโรงงานในประเทศฟิลิปปินส์ เป็นค่าใช้จ่าย non-recurring ค่ะ ในช่วงปลายปี หกเจ็ด รวมประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาท ทั้งนี้หากไม่รวมค่าใช้จ่าย non-recurring ในช่วงปลายปี หกเจ็ด ข้างต้น รวมไปถึงค่าใช้จ่ายในการปรับโครงสร้างเพื่อ ไอ พี โอ ในปี สองห้าหกหก ด้วยแล้ว บริษัทจะมีกำไรส่วนที่เป็นของผู้ถือหุ้น ที่ไม่รวมค่าใช้จ่าย non-recurring เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบเอ็ด จากปีก่อน และ อี บิดา ที่ไม่รวมค่าใช้จ่าย non-recurring ลดลงร้อยละ สาม เมื่อเทียบกับปีก่อน โดย อี บิดา margin ของปี หกเจ็ด ที่ไม่รวมค่าใช้จ่ายจาก non-recurring ได้เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบสองจุดแปด จากปีก่อนที่ร้อยละ สิบเอ็ดจุดแปด และมีอัตราส่วนกำไรที่เป็นส่วนของผู้ถือหุ้นของบริษัทในปี หกเจ็ด ที่ไม่รวมค่าใช้จ่าย non-recurring ได้เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ สามจุดหก จากปีก่อนที่ร้อยละ สองจุดเก้า ค่ะ มาต่อกันที่ปตท.สผ.นะคะ หรือว่า พี ที อี พี ค่ะ เผยปี หกเจ็ด กำไรสุทธิเพิ่มขึ้น สิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าคิดเป็นร้อยละหนึ่ง และปริมาณการขายเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนค่ะ บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือ พี ที ที อี พี เปิดเผยนะคะว่า บริษัทและบริษัทย่อยมีกำไรสุทธิสำหรับปี สองห้าหกเจ็ด จำนวน สองพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้น สิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นร้อยละหนึ่ง เมื่อเทียบกับปี สองห้าหกหก ที่มีกำไรสุทธิ สองพันสองร้อยแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ โดยหลักจากรายได้จากการขายเพิ่มขึ้นจากโครงการ จี หนึ่งทับหกสิบเอ็ด ที่มีการเพิ่มอัตราการผลิตก๊าซธรรมชาติสุทธิกับค่าเสื่อมราคา ค่าสูญสิ้นและค่าตัดจำหน่าย ประกอบกับค่าใช้จ่ายการดำเนินงานที่เพิ่มขึ้น รวมถึงในปีก่อนมีการรับรู้ขาดทุนจากการด้อยค่าของสิน สินทรัพย์ค่ะ โดยกำไรสำหรับปี หกเจ็ด จำนวน สองพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ แบ่งเป็นกำไรจากการดำเนินงานปกติสำหรับปี สองห้าหกเจ็ด จำนวน สองพันสองร้อยหกสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ ลดลง หกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ เมื่อเทียบกับปี หกหก ที่มีกำไร สองพันสามร้อยยี่สิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ แม้ว่ารายได้จากการขายเพิ่มขึ้นจากปริมาณขายเฉลี่ยต่อวันเพิ่มขึ้นจากโครงการ จี หนึ่งทับหกสิบเอ็ด และโครงการยาดาน่า แต่กำไรลดลงสาเหตุหลักจากค่าเสื่อมราคาค่าสูญสิ้นและค่าตัดจำหน่ายเพิ่มขึ้น ส่วนใหญ่จากโครงการ จี หนึ่งทับหกสิบเอ็ด ตามปริมาณขายที่เพิ่มขึ้น รวมถึงโครงการซอติก้า และโครงการ เอส หนึ่ง ที่มีสินทรัพย์พร้อมใช้งานเพิ่มขึ้น ในขณะเดียวกันค่าใช้จ่ายการดำเนินงานเพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนใหญ่จากโครงการ จี หนึ่งทับหกสิบเอ็ด โครงการอาทิตย์และโครงการมาเลเซีย มีค่าใช้จ่ายจากกิจกรรมซ่อมบำรุงเพิ่มขึ้น รวมทั้งโครงการ Contract สี่ และโครงการ บี แปดทับสามสิบสอง และ เก้า เอ มีการปรับลดค่าใช้จ่ายการค่ารื้อถอนที่ต่ำกว่าประมาณการในปีก่อน อย่างไรก็ตามค่ะ ภาษีเงินได้ลดลงตามกำไรที่ลดลง ส่วนใหญ่จากประเทศไทยและประเทศมาเลเซียขาดทุนจากรายการที่ไม่ใช่การงานปกติ สำหรับปี หกเจ็ด จำนวน สามสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ลดลง เจ็ดสิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ เมื่อเทียบกับปี สองห้าหกหก ที่มีผลขาดทุน หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ สาเหตุหลักมาจากรายการขาดทุนจากการด้อยค่าของสินทรัพย์ของโครงการโมซัมบิก แอเรีย หนึ่ง ในปีก่อน สำหรับในปี หกเจ็ด ค่ะ ปตท.สผ.และบริษัทย่อยมีปริมาณขายเฉลี่ยนะคะ สี่แสนแปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ บาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวัน เพิ่มขึ้นร้อยละหกจากปี หกหก ค่ะ ที่มีปริมาณขายเฉลี่ย สี่แสนหกหมื่นสองพันเจ็ด บาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวัน โดยหลักมาจากโครงการ จี หนึ่งทับหกสิบเอ็ด ที่เพิ่มอัตราการผลิตก๊าซธรรมชาติเป็น แปดร้อย ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันในเดือนมีนาคม หกเจ็ด รวมทั้งโครงการยาดาน่ามีสัดส่วนเพิ่มขึ้นหลังจากผู้ร่วมทุนยุติการลงทุนในเดือนเมษายน ในปี หกเจ็ด ค่ะ ในขณะที่ราคาขายเฉลี่ยลดลงร้อยละสาม เป็น สี่สิบหกจุดเจ็ดแปด ดอลลาร์สหรัฐ ต่อบาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบ ปี หกหก อยู่ที่ สี่สิบแปดจุดสองหนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ ต่อบาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบค่ะ เนื่องจากราคาขายน้ำมันดิบลดลงตามราคาตลาด รวมไปถึงราคาก๊าซธรรมชาติลดลง โดยหลักจากโครงการ จี หนึ่งทับหกสิบเอ็ด และโครงการ จี สองทับหกสิบเอ็ด ค่ะ มาต่อกันที่ไทยโคโค่นัทบ้างนะคะ หรือว่าโคโคโค่ค่ะ ทุ่มงบ สี่ร้อยสามสิบ ล้านบาท ตั้งโรงงานในฟิลิปปินส์ อัพกำลังการผลิตกะทิแตะ หนึ่งจุดห้าห้า แสนตันต่อปีค่ะ ดอกเตอร์วรวัฒน์ชิ้นปิ่นเกลียวค่ะ ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยโคโค่นัทจำกัดมหาชน หรือโคโคโค่เปิดเผยค่ะว่า ที่ประชุมของคณะกรรมการบริษัทครั้งที่ หนึ่งทับหกแปด เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกแปด ค่ะ มีมติอนุมัติโครงการลงทุนในประเทศฟิลิปปินส์ มูลค่าประมาณ สี่ร้อยสามสิบ ล้านบาท เพื่อรองรับการผลิตสินค้าในกลุ่มผลิตภัณฑ์กะทิค่ะ ให้สอดคล้องกับกำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้น และตอบสนองต่อยอดคำสั่งซื้อที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งในปัจจุบันและอนาคต ภายหลังการลงทุนโครงการดังกล่าวจะทำให้กำลังการผลิตสูงสุดของผลิตภัณฑ์กะทิเพิ่มขึ้นจากเดิม เก้าแสนเก้าหมื่น ตันต่อปี เป็นประมาณ หนึ่งแส นห้าหมื่นห้าพัน ตันต่อปีค่ะ ซึ่งการตัดสินใจลงทุนในครั้งนี้เพื่อเข้ามาช่วยสนับสนุนต่อการขยายยอดขายในสหรัฐและก็ในยุโรปให้สามารถแข่งขันได้ ประกอบกับเป็นตลาดที่มีศักยภาพ ที่มีการเติบโตสูงค่ะ โดยการขยายกำลังการผลิตในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นการส่งผลเชิงบวกต่อการเติบโตของธุรกิจค่ะ ทั้งนี้นะคะในรูปแบบของการลงทุนค่ะ บริษัทก็จะดำเนินการลงทุนในประเทศฟิลิปปินส์ผ่านบริษัทย่อยนะคะ ที่จะจดทะเบียนจัดตั้งขึ้นใหม่ค่ะ ภายใต้ชื่อที่ชื่อว่า Novo Coconut ค่ะ ซึ่งได้มีการทำสัญญาเช่าพื้นที่ระยะยาวนะคะ เป็นระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีใน Anfro Industrial Estate เพื่อก่อสร้างอาคารโรงงานสำหรับรายการผลิตผลิตภัณฑ์กะทิและส่งออกสินค้าดังกล่าวให้แก่ลูกค้าของบริษัท รวมถึงลงทุนในอาคารเครื่องจักรและระบบสาธารณูปโภคต่างๆค่ะ โดยบริษัทคาดว่าการก่อสร้างโรงงาน อาคารโรงงานนะคะ และการติดตั้งเครื่องจักรจะแล้วเสร็จแล้วก็เริ่มเปิดดำเนินการผลิตได้ประมาณไตรมาสที่หนึ่งของปี หกเก้า และเริ่มรับรู้รายได้ในเชิงพาณิชย์ค่ะ สำหรับการเข้าทำรายการในครั้งนี้ค่ะ บริษัทจะใช้แหล่งเงินทุนจากการกู้ยืมสถาบันการเงินในสัดส่วน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และกระแสเงินสดภายในบริษัทสัดส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยบริษัทคาดว่าจะจดทะเบียนจัดตั้งแล้วเสร็จภายในไตรมาสที่หนึ่งของปี หกแปด ซึ่งไทยโคโคนัทนะคะก็จะถือหุ้นในสัดส่วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปิดท้ายกันนะคะกับ Mother ค่ะ Mother พร้อมเทรดใน เอ็ม เอ ไอ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้หลังปิดจองซื้อ ไอ พี โอ เกลี้ยงทั้ง แปดสิบหก ล้านหุ้นค่ะ นายสำริดชัยตั้งหรัตน์กรรมการผู้จัดการวานิชธนกิจ บริษัทพาย เอดไวซอรี่ จำกัด ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินบริษัท Mother Marketing จำกัดมหาชนหรือ Mother ค่ะ ซึ่งเป็นผู้ประกอบธุรกิจค้าปลีกและค้าส่งอุปโภคและบริโภค ภายใต้ชื่อว่า Mother Supermarket และ Mother Mart รวม ยี่สิบ สาขาค่ะ ในจังหวัดกระบี่ พังงา และสุราษฎร์ธานี พร้อมศูนย์กระจายสินค้าในจังหวัดกระบี่และสุราษฎร์ธานีเปิดเผยค่ะว่า การเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนให้แก่ประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรก หรือหุ้น ไอ พี โอ ของ Mother จำนวน แปดสิบหก ล้านหุ้นค่ะ มูลค่าที่ตราไว้พาหุ้นละ ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาท ที่ราคาเสนอขายหุ้นละ หนึ่งบาทสี่สิบ สตางค์ค่ะ ซึ่งได้เปิดให้จองซื้อไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มกราคม หกแปด นักลงทุนให้ความสนใจเข้าจองซื้อเต็มจำนวนตั้งแต่วันแรกค่ะ สะท้อนถึงความเชื่อมั่นที่มีต่อปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่งของบริษัท ศักยภาพการเติบโตและโอกาสในอนาคต โดยคาดว่าจะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ ในหมวดธุรกิจบริการ โดยใช้ชื่อหลักทรัพย์ว่า Mother ค่ะ ทางด้านของนายเอกพงษ์โชคชัยวิทัศน์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Mother Marketing จำกัดมหาชน หรือว่า Mother ก็ได้กล่าวว่า ขอขอบคุณนักลงทุนที่เชื่อมั่นในศักยภาพ และแผนการลงทุนที่ชัดเจนของบริษัทค่ะ ทำให้การจองซื้อหุ้น ไอ พี โอ จำนวน แปดสิบหก ล้านหุ้น อย่างล้นหลามเกินความคาดหมาย โดยเงินที่ได้จากการระดมทุนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสี่ศูนย์ ล้านบาท บริษัทก็จะนำไปใช้ลงทุนนะคะ ในเรื่องของการขยายสาขาจำนวน สิบห้า ล้านบาท ซึ่งบริษัทมีแผนขยายสาขาเพิ่มในปีนี้ สาม สาขา ทั้งในรูปแบบของ Master Marketing และ Master Mart ค่ะ ในพื้นที่ที่มีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวและการลงทุน สอง ก็ใช้ชำระคืนเงินกู้ยืมสถาบันการเงินจำนวน สี่สิบห้า ล้านบาทค่ะ และ สาม ใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจ เพื่อเพิ่มศักยภาพและขีดความสามารถการเติบโตของบริษัทอย่างยั่งยืนค่ะ ค่ะนี่ก็คือข่าวสารที่เรานำมาอัปเดตกันนะคะ ในข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ประจำสัปดาห์นี้ค่ะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดนะคะ ต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามอ่านข่าวนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม ค่ะ แล้วก็ยังสามารถติดตามข่าวสารของ HOONINSIDE รายการต่างๆของ HOONINSIDE ได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram ค่ะ รวมทั้งการรับชมย้อนหลังที่ช่อง YouTube Channel ด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์หมดเวลาลงแล้วค่ะ กลับมาพบกันได้ใหม่นะคะ ในวันศุกร์หน้าค่ะ เวลา สิบแปดนาฬิกาโดยประมาณ วันนี้ดิฉันขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ